ถ้าคุณนะครับตามหาสูตร Elliott Wave ที่เล่นง่ายๆ สไตล์ supertrader นะครับ อย่าลืมดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ แล้ววันนี้เรามาเปิดพอร์ตของดรนิเวศในช่วงที่เขาค้นหาหุ้นดีๆกัน ตอนที่เขาเริ่มเทรดหุ้นกันด้วยครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมโจ ซี อี โอ Investorz นะครับ กับสาระดีๆ เพื่อที่จะช่วยให้ท่านเป็น supertrader นะครับ วันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของวิดีโอที่จะช่วยพัฒนาท่านให้เป็นเทรดเดอร์ภายใน เจ็ด วันนะครับ ในคลาสนี้ท่านจะได้เรียนเกี่ยวกับ Elliott Wave และวิธีที่ supertrader ใช้ที่เขาค้นหาหุ้นดีๆ ที่ทำให้เขาได้รายได้จำนวนมากนะครับ ไปเริ่มเรียนกันเลยครับ วิดีโอในวันนี้นะครับจะเป็นคลาสที่จะช่วยให้ท่านสามารถที่จะใช้งาน AdvancedGET ได้ดีขึ้นนะครับ รวมทั้งเราจะสอนถึงเทคนิคของ Elliott Wave ต่างๆนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในสไลด์แรกนะครับ Elliott Wave เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ Elliott Wave มีประโยชน์อยู่ทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันครับ ในข้อแรกก็คือ ให้ท่านช่วยดูได้ว่าเทรนด์ใหญ่นั้นไปทางไหนนะครับ หรือเท่าที่เราเรียกกันว่า Wave Principle นั่นเองนะครับ เมื่อเรารู้ Wave Principle แล้วนะครับ เราก็จะหาจุดเข้า ซึ่งเป็นช่วงที่ หุ้นนั้นพักตัวนั่นเองก็คือช่วงที่เป็น corrective wave นะครับ นั่นก็คือข้อสองนะครับ บางครั้งท่านอาจจะ short หุ้นในจุดที่เป็น corrective wave ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อเทรนด์มันขึ้นไปสักพักเนี่ย ท่านก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เกินปกติแล้ว หรือช่วงนี้ยังสั้นกว่าปกติ ก็สามารถ คำนวณได้เบื้องต้นว่าท่านควรจะระวังหรือทน สภาพแปรปรวนเนี่ย หรือไม่นะครับ แล้วข้อถัดมานะครับ ก็มาในเรื่องของการกำหนดเป้าหมายเบื้องต้น เมื่อเรารู้ว่าเรากดกำหนดเป้าหมายเบื้องต้นได้เนี่ย เราก็จะรู้ว่าเทรดเนี้ยเราควรจะเทรดเข้าเทรดหรือไม่ เพราะเราจะรู้ว่า stop loss ของเราอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ และสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ การที่ว่าเมื่อหุ้นไป ขึ้นไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ปรากฏว่าไม่เป็นตามที่เรานับ wave ไว้นะครับ เราก็จะได้ระวังแต่เนิ่นๆ ตัวอย่างเช่น เราคิดว่าเป็น wave หนึ่งนะครับ แต่ปรากฏว่า เป็น wave C แบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับ เราก็จะได้ระมัดระวังและเปลี่ยนความคาดหวังของของกำไรที่เราจะได้รับนะครับ ทีนี้เพื่อให้ท่านมั่นใจนะครับในเรื่องของการเทรด Type วันนั้นประโยชน์ที่แท้จริงของมันนะครับ เราได้เอาพอร์ตของดรนิเวศ เหมวชิรวรากรนะครับเซียนหุ้นพันล้านชื่อดังของคนไทยนั่นเองนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าในปี สองพันหนึ่ง นะครับ ก็คือ สองห้าสี่ห้า เนี่ยท่านมีสแตนลีย์นะครับ จำนวน สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ตรงนี้ หรือ สองแสนห้าหมื่น หุ้นนะครับ และในปีถัดมานะครับ หุ้น Stanley ของท่านเนี่ยจำนวนหุ้นยังเท่าเดิมนะครับ สองแสนห้าหมื่น เป็น ห้าสิบ ล้านนะครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปเนี่ย จะเห็นว่าวันที่คือวันที่วันที่ เจ็ด เดือน หก นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเปิดดูกราฟ AdvancedGET กันนะครับ จะเห็นว่าวันที่ หก เดือน หก อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าดร.นิเวศซื้อก่อนก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ หรือซื้อก่อนนั้นก็ถอยไปอีกนะครับ แต่อยากจะให้ท่านดูว่าณตรงนี้ไม่ใช่จุดที่ต่ำที่สุด แต่เป็นการซื้อ Elliott Wave Type หนึ่ง ขออภัยครับ แต่เป็นการซื้อ AdvancedGET Type หนึ่ง หรือการซื้อ Wave นะครับ Wave สาม Wave ห้า หรือ Wave สี่ นั่นเองนะครับ ที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับ ก็คือเฉพาะแค่ตรงนี้ขึ้นไปก็ สี่สิบห้า บาทแล้วนะครับ และนั่นยังอยู่ในปีแรกอยู่นะครับ แต่ถ้าให้ดูกันเต็มๆนะครับ จาก สองพันหนึ่ง ไป สองพันสี่ เนี่ย ขึ้นไปเป็น wave ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นการที่ท่านเลือกหุ้นที่ทรงพลังด้วยค่า เอ็ม เอส ไอ นะครับ แล้วก็เลือกเทรดหุ้นในลักษณะที่เป็น wave สาม ห้า แล้วก็ C เนี่ย ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องช้อนหุ้นจาก Wave A เลยนะครับ อันนี้คือเป็นวิถีของ supertrader ทุกๆคนเลย ถ้าเกิดว่าท่านย้อนไปดู portfolio ของดร.นิเวศในหุ้นตัวอื่น อย่างเช่น ไอ อาร์ ซี เป็นต้นนะครับ กราฟก็จะเหมือนกันเลย ก็คือแทบจะเป็นช่วงที่เป็น High แล้วระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเล่น wave ที่เป็นลักษณะ Collective Wave จบ Collective Wave แล้วซื้อหุ้นขึ้นไปเป็น wave สาม หรือ wave ห้า นะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าท่านสามารถใช้ค่า เอ็ม เอส ไอ ได้นะครับ ในช่วงปี สองพันหนึ่ง นะครับ จะเห็นว่าค่า เอ็ม เอส ไอ อันนี้คือสีน้ำเงินนะครับ ตัวกราฟนี้จะใช้ Amibroker ในการเปิด เพราะค่า เอ็ม เอส ไอ เนี่ยจำจำเป็นต้องคำนวณจากเซิร์ฟเวอร์มา ไม่สามารถเขียนสูตรใน Amibroker ได้นะครับ เพราะไม่งั้น Amibroker มันจะใช้เวลาคำนวณนานเกินไปนะครับ จะเห็นว่าค่า เอ็ม เอส ไอ อยู่บริเวณที่สูงมากนะครับ จะเห็นว่าแล้วค่า เอ็ม เอส ไอ เนี่ยสูงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่เราได้ค่า เอ็ม เอส ไอ สูงๆ แล้วเล่นหุ้นเฉพาะกลุ่มนี้นะครับ ท่านจะประสบความสำเร็จได้เหมือนดร.นิเวศได้มีโอกาสทีเดียวนะครับ จะเห็นว่าถ้าอันนี้เป็นกราฟราย week นะครับ จะเห็นว่าจาก สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสี่ เนี่ย ค่า เอ็ม เอส ไอ จะครอบคลุม ช่วงเวลาที่ที่หุ้นตัวนี้น่าที่จะซื้อ นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ท่านสามารถจะเข้าช่วงเวลาไหนก็ได้ นะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าตั้งแต่ตรงนี้ สามารถเข้าช่วงนี้ช่วงนี้ก็ยังสามารถกำไรได้อยู่ นะครับ อันนี้ก็คืออันนี้เป็น Amibroker นะครับ จะมีค่างบการเงินอะไรให้ดูต่างๆด้วย ท่านสามารถที่จะไปเรียนเพิ่มเติมในคลาส Amibroker สำหรับ Master ได้นะครับ จะเห็นว่าลูกศรนี่คือตำแหน่งที่ที่กล่าวไว้ในในหนังสือของท่านดรนิเวศนะครับ ทีนี้ มาสรุปกันเลยนะครับ ก็คือ Type Trade Type หนึ่งของ AdvancedGET นะครับ ก็คือคัดหุ้นที่มีค่า เอ็ม เอส ไอ สูงๆนะครับ ใช้ mobile เราได้เลย ใช้เวลาแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเอง จากนั้นรอ โอ เอส ซี นะครับ ให้ม้วนกลับขึ้นมาตัดเข้าหาศูนย์ด้วยยิ่งดีนะครับ แล้วก็ พี ที ไอ สูงกว่า สามสิบห้า Wave C Channel นั้นสูงกว่าเส้นสีแดงเป็นขั้นต่ำนะครับ Ellipse รับอยู่ แล้วก็ ราคานะครับตัด Trend Channel ขึ้นมา แล้วเราก็เล่น Wave ห้า ได้แล้วนะครับ นี่ก็คือทักษะที่ท่านต้องฝึกฝน ในช่วงที่กำลังหัดที่จะเล่น Type หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือเปิดเปิดแบบนี้ขึ้นมาตีเส้นลาก Ellipse แล้วก็เล่นได้แล้วนะครับ ดู Oscillator เมื่อกี้เป็นหุ้น อี จี ซี โอ นะครับ Ichitan นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีทรงพลังมากๆ ก็คือขึ้นเร็วมากนะครับ แล้วก็ เนื่องจากมันขึ้นเร็วมาก เราจะใช้ Ellipse ในจากจากช่วงเนี้ย wave สี่ไป ห้า อย่างนี้ได้นะครับ นี่คือเป็น extension ของมัน นะครับ Ellipse จะรับได้ แล้วเรามาดูว่าหุ้นตัวนี้จะจะ break out เมื่อไหร่ เป็น wave ห้า เมื่อไหร่นะครับ อันนี้ Home Pro นะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่า หลายคนอาจจะเซอร์ไพรส์มากว่าเอ้ยมันมันหล่นหล่นแรงมาก เพราะว่าตอนที่มันขึ้นมามันสวยงามมากนะครับ แต่ตอนลงมันก็ค่อนข้าง ถ้ามันลงแค่นิดเดียวเนี่ยมันก็คงไม่ทำให้ท่านตกใจ แต่เพราะมันทำให้ท่านตกใจมันถึงจบ wave สี่ได้นะครับ แบบนี้ สอง ครั้งทีเดียวขึ้นมาแล้วก็เป็น wave ห้านะครับ ทีนี้ก่อนที่จะจบในคลาสนี้นะครับ ให้ท่านต้องไปศึกษาต่อก็คือการนับ wave ด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าสำหรับท่านที่จะต้องต่อยอดไปเล่น future เล่น Forex พวกนี้ถ้าท่านไม่มีความรู้ในการนับ wave ด้วยตัวเอง ท่านจะไม่รู้ว่า wave อันนี้ ถ้ามันไม่เป็นตามแผนจะ wave ถัดไปจะเป็นแบบไหน แล้วก็ท่านจะไม่รู้ด้วยว่าความเสี่ยง risk reward ของท่านจะประมาณไหน เพราะท่านไม่สามารถที่จะ คำนวณ target price ได้ แล้วก็ stop loss ของท่านจะควรจะอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวอย่างเช่น การที่หุ้นย่อลงมานะ corrective wave อย่างเงี้ย ท่านควรจะรู้ว่าจะเข้า entry เมื่อหุ้นเนี่ย ราคาหุ้นเนี่ยสูงกว่า wave สี่ย่อยแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ถ้าท่านรู้นะครับเทคนิคที่ท่านรู้อย่างเช่นว่าถ้า wave หนึ่งมันใหญ่มาก wave สามเล็กลงมา อย่างเงี้ยเราก็จะรู้ได้ทันทีว่าเราจะเราจะอาจจะตั้ง stop loss เล็กๆ ตัวนี้ เพราะคำนวณแล้วว่า wave ห้ามันจะต้องสั้นที่สุด เพราะเราไม่อยากให้ wave สามสั้นที่สุดถูกไหมครับ แบบนี้เราก็สามารถที่จะช้อนหุ้นได้ เทคนิคพวกนี้ท่านจะต้องค่อยๆฝึกนะครับ แล้วค่อยๆเรียน แต่อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าท่านทำตามที่ผมได้บอกไปแล้ว คือคัดหุ้นที่มีค่า เอ็ม เอส ไอ สูงๆ นั้น ส่วนใหญ่แล้ว ท่านจะได้หุ้นที่เป็น wave สามนะครับ หรือเป็น wave หนึ่งในปัจจุบัน ท่านแทบจะไม่ต้องนับ wave เลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึง train ให้ท่านประสบความสำเร็จ ในรูปแบบที่ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด AdvancedGET กันเลยนะครับ เวลาท่านจะเปิด AdvancedGET เนี่ย ท่านจะต้องเปิด Ultimate Plugin Z ก่อนนะครับ เปิดคลิกที่ไอคอนของ Ultimate Plugin Z แบบนี้นะครับ ท่านจะได้หน้าจอแบบนี้หลังจากที่ล็อกอินแล้วนะครับ จากนั้นก็เปิด AdvancedGET ขึ้นมา อย่าลืมนะครับ เช็คดูว่าท่านเรียกข้อมูลประมาณเท่าไหร่ โดยปกติแล้วประมาณสักพันหนึ่งก็ก็ก็เกินเกินพอแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูหุ้นตัวแรกกันนะครับ ก็คือ Home Pro กันครับ อันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ นี่คือหุ้น Home Pro นะครับ ลองคลิกขวาดูที่ Issue นะครับ บาร์ที่ท่านเลือกก็สักพันบาร์ก็พอ ห้าร้อย บาร์ก็พอเหมือนกันนะครับ ทีนี้สิ่งที่คุณต้องทำก็คือกด Elliott Wave ตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอก แล้วก็ Moving Average ต่างๆ อันนี้จะอยู่ในคลาสอื่นนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ โอ เอส ซี นะครับ กดตัว โอ เอส ซี ตรงนี้จะได้ โอ เอส ซี ขึ้นมานะครับ สามารถดู Volume ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Oscillator ห้าสามห้า นะครับ จะเป็นตัวหลัก จะเห็นว่าอย่างนี้นะครับ ก็คือ wave สามที่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันย่อลงมาตัดศูนย์ลงมา แล้วเริ่มม้วนกลับนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ท่านจะเริ่มคิดที่จะซื้อครับ บางท่านอาจจะช้อนหุ้นตรงตั้งแต่แท่งแรกนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าเห็นว่ามันขึ้นแรงขนาดนี้นะครับ แล้วก็ช้อนอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับ เราก็ตี ellipse อย่างนี้เลยนะครับ นี้จะเห็นว่า ellipse รับอยู่นะครับ ถ้าต่ำกว่าจุดนี้ก็ต้องมานับ wave กันใหม่ละว่ามันอาจจะไม่ใช่ wave wave ห้าละนะครับ ตัวนี้สามารถลบออกได้นะครับ ก็คือเอา long term ออกนะครับ กด apply แบบนี้ นี่ก็รับได้แล้ว ทีนี้ก็ตี trend channel นะครับ ถ้าไม่จำเป็นต้องตีจากจาก wave สามมาตีจาก wave B นี้ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือตรงนี้ หรือแม้กระทั่งตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ stop loss จะไม่ห่างมาก ปกติแล้ว confirm ของ wave จบ wave สี่เนี่ยก็คือการนับ wave ย่อย ในนี้ท่านสามารถที่จะนับเป็น wave ห้า wave ย่อยก็ได้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น extend extend wave ก็ประมาณตรงนี้นะครับ จะถือว่า confirm ว่า wave สี่ น่าจะเล่นได้จบนะครับ แล้วก็ตั้ง stop loss นะครับ อาจจะ low ของแท่งพวกนี้ แต่นี้มันต้องมันต้องมาวัดเปอร์เซ็นต์กันอีกทีหนึ่งนะครับ นี้เข้าไปสามารถซื้อซื้อเพิ่มบริเวณนี้ได้อีกรอบหนึ่งเป็นทั้งหมด สอง รอบนะครับ เรามาดูว่ามี tool ตัวอื่นครบหมดยังนะครับ เอ็ม โอ บี นะครับก็เป็น target wave นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยปัจจุบันก็ถึงถึง target wave ย่อยแล้วอ่ะ wave ห้าแล้วนะครับ ถ้าเราหวังว่า หุ้นตัวนี้จะไปได้ไกลขึ้นนะครับ เป็น x เป็นลักษณะว่าเออเป็น wave สามจากห้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นสามแล้วเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือท่านสามารถที่จะได้กำไร ถ้าที่ผมจำได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราลองตรวจอย่างอื่นนะครับ Elliott Trigger นะครับ จะเห็นว่าเออตัดศูนย์สองครั้งในบริเวณนี้นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปเลย เอ่อ stochastic นะครับ อย่างเงี้ย stochastic นี่ใช้ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ stochastic มีข้อดีอย่างหนึ่งว่าถ้าก่อนหน้านั้นมี false bar นะครับ เวลา false bar cross under ขึ้นมาเนี่ย หุ้นมักจะประสบความสำเร็จมากกว่าหุ้นที่ไม่มี false bar ก็คือหุ้นที่ไม่ค่อยมีโมเมนตัมนั่นเอง นะครับ ตรงนี้ก็ช่วย protect ให้ท่าน ไม่ขายหมูเร็วเกินไปนะครับ ในห้องเราก็ขายแถวๆนี้แหละครับ นะครับ ในห้องแชทของเรา ค่า พี ที ไอ นะครับ ก็คือ นะครับ ตัวนี้ค่า พี ที ไอ ก็สูงกว่า สามสิบห้า ก็คือปกติอยู่นะครับ แต่ Channel เนี่ยค่อนข้างที่จะยืดเยื้อนะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็น Ellipse ทำแล้วนะครับ ก็เท่านี้เองก็ครบหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูหุ้นตัวอื่นกันอย่างเช่น อี จี ซี โอ กันนะครับ อันนี้อาจจะลงลึกนิดนึง โอเคครับ ได้แล้วนะครับ ก็คือ อี จี ซี โอ เราเริ่มดูที่ Oscillator ก็ปกติดีม้วนกลับนะครับ ตีเส้น Trend Line นะครับ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น breakout ก็คือแท่งนี้เลยนะครับ ที่เราจะเข้าเล่น ก็ oscillator กลับขึ้นมาแล้ว stochastic กลับขึ้นมานะครับ Elliott Trigger ตัดศูนย์เป็นการ confirm นะครับ อาจจะตัดก่อนหรือหลังก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็เล่นได้แล้วก็ Elliott Wave เขาเวนเป็น wave สี่อยู่แล้วนะครับเราจะตี Ellipse กันนะครับ เนื่องจากตัวนี้ wave มันยาวมากเราอาจจะตีแค่นี้ก็ได้นะครับ จะเห็นว่า Ellipse รับรับอยู่พอดีนะครับ แล้วก็นั่น target price ก็ถึงพอดีนะครับ แล้วย่อลงมา แล้วก็อาจจะกด เอ็ม โอ บี เพื่อดู target นะครับ จะเห็นว่าเออใกล้เคียงนะครับก็อย่างที่ผมบอกครับ คือคุณสามารถที่จะนับ wave ย่อยก็ได้ แล้วก็คุณก็ประสบความสำเร็จในการลงทุนก็ได้ ฉะนั้นอย่าอย่าอย่าเครียดกับการนับ wave นะครับ ถ้าท่านเป็นคนที่เครียดตัวเลขนับ wave แสดงว่าท่านน่าจะโฟกัสไปเรื่องการทำนายความแม่นยำของราคาหุ้น ซึ่งไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักของเทรดเดอร์นะครับ วัตถุประสงค์หลักของเทรดเดอร์คือการที่ท่านจะหาจุด stop loss ที่เหมาะสม แล้วก็ target price ที่เล่นแล้วได้กำไรพอสมควรนะครับ แล้วก็ทำรอบหมั่นทำรอบให้บ่อยๆนะครับ เพราะว่าท่านไม่ได้มีเงินก้อนที่จะแช่นานๆนะครับสำหรับเทรดเดอร์ต้องการที่เอาเงินมาหมุนทำรอบหมุนทำรอบแบบนี้ จะจะสามารถที่จะทำเงินได้มากกว่าการที่ท่านแช่เงิน แล้วหาหุ้นที่ขึ้นเยอะๆ ยาวๆ แต่ใช้เวลาหลายปีนะครับ อันนั้นคือหลักการของเทรดเดอร์ครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจที่จะสมัครสมาชิกนะครับ เราจะมีวิดีโอ Power Tool Masterclass นะครับ ที่จะอธิบายถึงการใช้งานในรูปแบบของ AdvancedGET Amibroker Metastock แล้วก็ Mobile Pro ด้วย แล้วก็ยังมีเทคนิคการใช้งาน Indicator ต่างๆ ที่ Super Trader ใช้กันนะครับ แล้วเรายังมีท่านที่เป็นสมาชิกที่สามารถเข้า chat room ก็คือเทรดหุ้นไปด้วยกันเลยนะครับ ก็เปรียบเสมือนท่านเป็นนักบินฝึกหัด บินคู่ไปกับกัปตันเลยนะครับ แล้วเรายังมีเรื่องของ Master Class ที่จะเอาความรู้เฉพาะของการที่จะฝึกฝนที่จะเป็น Super Trader โดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลา หนึ่ง สอง ปีหรือ สาม ปี ท่านจะประสบความสำเร็จในการลงทุนอย่างแน่นอนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลาสหน้านะครับ ในวิดีโอที่จะ train ให้ท่านเป็นเทรดเดอร์ภายใน เจ็ด วันนั้น จะมีเรื่องของ Mobile Pro Amibroker นะครับ AdvancedGET ซึ่งท่านได้เรียนแล้วในวิดีโอนี้ แล้วก็ยังมี Metastock อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะได้ความรู้อย่างอัดแน่นทีเดียวในช่วงเวลา เจ็ด วันนะครับ แล้วเราหวังว่าจะได้พบกันใน Inner Circle นะครับ สวัสดีครับ
Super Trader Can Slim ได้ทั้งคลาสและโปรแกรมในคอร์สเดียว ปูพื้นฐานเพื่อให้ท่านเข้าใจการเทรดหุ้นแบบ techno fundamental คัดกรองหุ้นที่มีผลประกอบการดี และมีการเคลื่อนไหวของราคาที่แข็งแกร่งกว่าตลาด สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ